วันนี้เรามารีวิวอาหารแบบ Take away นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น สั่ง 1 เมนูก็จะมีเครื่องดื่มแถมมาในเซ็ตด้วย เดี๋ยวให้ฟังเสียงเราจะกินคำนี้ ก็คือรสชาติอร่อยอะไม่มีตรงไหนที่แบบว่าแห้งหรือว่าแบบไม่มีน้ำซอสเข้าถึงอะไรเงี้ย ไม่มีเลยกินได้หมดเกลี้ยง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเคาะกระทะ Review at home วันนี้เรามารีวิวอาหารแบบ Take away นะคะตึ๊ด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 คาคุมารุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรกันบ้าง ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น สั่งครบ 600 ฟรีค่าส่ง 50 บาท แล้วก็ถ้าสั่งครบ 1,000 บาทขึ้นไปเนี่ยฟรีค่าส่ง 100 บาทนะคะ สั่ง 1 เมนูก็จะมีเครื่องดื่มแถมมาในเซ็ตด้วย เดี๋ยวคุณแม่จะแนะนำว่ามีอะไรบ้าง โอเคค่ะ ขอแนะนำการสั่งเมนูอาหารออนไลน์ผ่านระบบของทางร้านคาคุมารุนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก สามารถเลือกแบบรับหน้าร้านหรือว่าจะส่งถึงบ้านก็ได้นะคะ สามารถระบุได้ว่าจะรับสินค้าวันนี้หรือวันถัดไป เข้าไปเลือกเมนูอาหารที่เราชอบได้เลยอ๋ออย่าลืมเลือกเครื่องดื่มฟรีด้วยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแถมฟรีอยู่นะ วิธีการชำระเงินโดยโอนผ่านบัญชีที่ระบุในลิงก์ เท่านี้พนักงานก็สามารถตรวจสอบยอดโอน เตรียมอาหารพร้อมส่ง เราสามารถเช็ค status ได้จากอีเมลที่เราระบุไว้ให้กับทางร้านได้เลย ง่ายๆเท่านี้รอรับอาหารกินที่บ้านได้เลยจ้า อันนี้ต้องนำเสนอเลยอะคือแพ็กเกจ ตะเกียบกับช้อน คือแบบโอ้โหหรูหราหมาเห่ามาก นี่ คือตะเกียบอย่างดีเลยนะ ไม่ใช่แบบ ไก่กานะ ช้อน 3 แล้วก็มีทิชชู่เปียกนะคะ แล้วแถมด้วยทิชชู่แห้งปามดีมาก เรามาเริ่มต้นกันที่เมนูแรกเลยนะคะ อันนี้เลยแซลมอน on fire นี่ นะแซลมอน on fire นะคะ ในชามเนี้ยเขาก็จะมีข้าวมีสลัดผักนะคะ แล้วก็มีขิงดอง โอเค มาชิมไข่หวานก่อนนะคิตตี้เนาะ ไข่หวานอร่อยมาก เป็นไข่หวานที่แบบ ไม่ใช่ไข่หวานแช่แข็ง เขาจะหั่นแซลมอนเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ burn ไฟด้านบนนะโรยด้วยไข่อีคุระนะคะ แล้วก็มีซอสสูตรพิเศษของทางร้านเนาะ จะมีรสชาติเผ็ดนิดนึง จานในรสชาติ ถูกปากคนไทยค่ะ แซลมอนก็คือเป็นแซลมอนสดนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะชิมชาตัวนี้ดูนะคะ High Mountain Tea ใบชาจากเทือกเขาสูง คุณภาพขวดนะคะ ดีมาก หอมใบชา ชาตัวนี้ก็คือชาเขียวชาเขียวเลยค่ะ แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ทานแล้วก็สดชื่นมากๆ เราชอบนะคะ ต่อมาจานที่2 เราจะมาลองนี่ ข้าวหน้าปลาไหล ชาชาชา ชิมเลยนะคะ ปลาไหลอันนี้เป็นปลาไหลที่ ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อนุ่ม ซอสหวาน หอม อร่อย แล้วก็คือเราอ่ะไม่เคยทานอูนิที่แบบ ให้เยอะขนาดเนี้ย ในราคาที่ไม่ถึง300บาทอ่ะ คือปกติเราไปกินก็ 300-400 แล้วป่ะเนาะ อันนี้คือแบบ ถือว่าคุ้มราคาอยู่นะคะ จานต่อมานะคะ จะเป็นกิวนิคุด้งนะคะ เป็น เนื้อด้งนะคะ ข้าวหน้าเนื้อนั่นเอง ตัวเนื้อเนี่ยเขาผัดมากับซอสเนื้อแล้ว รสชาติของจานนี้นะคะ เค็มๆมันๆ แล้วก็เนื้อเนี่ย ไม่ถึงกับละลายในปากนะคะ แต่ก็ไม่เหนียว คือเคี้ยวได้อร่อย จัดว่าอร่อยเลย ตัดเลี่ยนด้วยกิมจินะคะ ทั้งจานเนี้ยกินไปแบบ ก็คือรสชาติอร่อย ไม่มีตรงไหนที่แบบแห้งหรือว่าแบบไม่มีน้ำซอสเข้าถึงอะไรเงี้ย ไม่มีเลย กินได้หมดเกลี้ยง ต่อมา แซลมอนเนงิเป็น คล้ายกับเป็นแซลมอนสับนะคะ คลุกกับ หอมซอย แล้วก็มี พริกซอยแบบฝอยๆแบบนี้ โอ้ รสชาติมีความเผ็ดนะคะ จานนี้เนี่ยถูกปากคนไทยอีกเช่นกัน เขามีความเผ็ดๆไม่เลี่ยนเนาะ จัดว่าไอเดียดีกู๊ดมาก อันนี้เป็นบูตะโชกะยากินะคะ เป็นหมูผัดขิง ข้างบนเนี่ยก็จะมีขิงบด ผัดมาคล้ายๆกับตัวเนื้อนะคะ แต่คนละซอสกัน รสชาติจะเบากว่าเนื้อนะ แล้วก็เครื่องเคียงของเขาเนี่ยเป็นไชเท้าดองนะคะ ไชเท้าดองหวาน ขอทานน้ำก่อน เพราะว่าเขาแถมมาเยอะนะคะ เราได้ทั้งหมด6 เรามาลองอันนี้ดีกว่า Winter Melon Tea มีกลิ่นแบบหอมๆของเมลอน ขวดนี้เนี่ยก็จะหวานนะคะ ไม่ถึงกับแบบว่าหวานจัด มีความสดชื่นพอกินไปแล้วจะได้กลิ่นแบบ เลมอนอยู่ในปาก แล้วก็ขึ้นจมูกนะ <laughs> โอเค กูด สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก็สาย healthy น่าจะชอบนะคะ จานนี้ไม่มีข้าวค่ะ แต่จะเป็นสลัดใน แซลมอน spicy สลัดนะคะ เดี๋ยวขอชิมน้ำสลัดนิดนึงนะคะ เห็นขาวๆแบบนี้คือเผ็ด แล้วก็อย่าลืมโรยนี่ด้วยค่ะ เทมปุระทอด โห ไข่หวานก็มีมาทุกชามนะคะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเราจะกินคำนี้ จานนี้คือแบบว่ากินฟินกินเพลิน สุดยอดจริงๆ เรายังเหลืออีกน้ำอีกรสชาติสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ลองนั่นก็คือ Rose Lemon Tea ค่ะ ดมก่อน มีกลิ่นกุหลาบ ให้รสสัมผัสเลมอนเบาๆ เอาเป็นว่าคุณแม่ชอบทุกรสชาติ แถมฟรีมากับอาหารให้ด้วย คือไม่มีที่ไหนคุ้มขนาดนี้อีกแล้ว อย่าลืมนะคะสำหรับ สาวๆออฟฟิศหรือว่าผู้ชมนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่แถวอโศกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ก็นี่เลยค่ะ กดสั่งไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่เนาะแล้วก็เขาไม่มีให้นั่งทานที่ร้านนะคะ ต้องสั่ง take away อย่างเดียวนะคะ กลับมากินที่บ้านสำหรับโปรโมชั่นที่คุณแม่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เฉพาะที่สั่งจากเพจของร้านนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะทิ้งเพจไว้ให้นะคะ แล้วก็วิธีการติดต่อไว้ให้เนาะ ทั้งหมดที่คุณแม่รีวิวนะคะ ราคาไม่ถึงพันค่ะ รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน รสชาติคืออร่อยมาก อย่าลืมนะคะ ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย <laughs> มากินกับหม่ามีไหมมามัมกับหม่ามีไหมเค คิตตี้ทำอะไรลูก ทั้งแมว <laughs> ทั้งแมวทั้งเด็กนะคะ ไรอ่ะ เดี๋ยว
<laughs>